สวัสดีครับเพื่อนสมาชิกนะครับ วันนี้เรามาทำ อี พี ใหม่แล้วครับ เป็นข้าว หอมพวงเบอร์ยี่สิบนะครับ วันนี้อายุข้าวได้ยี่สิบวันละ ก็นัดทีมงานมาหว่านปุ๋ยนะครับ ตอนนี้ทีมงานนัดตอนหกโมงครึ่งนะครับหกโมงเช้า นี่เดี๋ยวเรามาดู ดูเหตุการณ์ก่อนนะครับ ว่าตอนนี้ข้าวเราเป็นยังไงกันบ้างนะครับ เดี๋ยวมาดูแปลงที่ มีปัญหานะครับ นี่ครับแปลงนี้ แปลงนี้นี่เรา มันจะเป็นแปลงที่อยู่ เอ่อเป็นบิ้งที่อยู่ล่างล่างสุดเลยนะครับอันเนี้ย ตอนนั้นเราก็จะย่ำหมักฟางอะไรแบบไม่ไม่เต็มที่นะครับ ตอนนี้ปัญหาที่เกิดก็คือว่า พออากาศร้อนจัดๆแดดส่องแรงๆนะครับ แก๊สฟางเกิดเลยนะครับ แก๊สฟางเกิดเลยต้นข้าว ยืนเฉาแห้ง จะตายไม่ตายแหล่นะครับ ตอนนี้ นี่เดี๋ยวให้ดู ครับ ให้เพื่อนๆดูนะครับ นี่ตรงนี้ ตรงนี้ถ้าถ้าไม่มีน้ำนี่ยิ่งจะตายง่ายใหญ่เลยครับ จะเหลืองๆผมผมก็เลยถามนาที่อยู่ข้างๆนะว่าข้าวผมมันเป็นอะไรเขาบอก โอ้มัน ฟางมันเกิดแก๊สนี่เราก็เลยเห็นเลยครับว่าฟางมันเกิดแก๊สเป็นแบบนี้ จะค่อยๆเหลืองไปแล้วเขาบอกเดี๋ยวมันจะตายหมดเลยเนี่ย เราก็เลยกลัวครับ บอกต้องเอาเกลือเม็ดมาโรยนี่เราก็มาโรยมาโรยได้นิดหน่อยพอดีน้ำมันไม่ค่อยมี มันก็คงจะได้ผลหรือเปล่าก็ไม่รู้แต่กำลังปล่อยน้ำมานะครับ จะเป็นเป็นหย่อมๆสังเกตดูคือหย่อมไหนที่แบบน้ำไม่ค่อยท่วมเนี่ยจะเป็น จะเป็นตรงนี้ ก็จะเป็นหย่อมตรงนู้นนะตรงนู้นน้ำไม่ท่วม นี่กำลังปล่อยน้ำพอดีบิ้ง บิ้งนี้แบบมันอยู่ล่างมากเลย น้ำมันมาช้าครับ แต่แต่เราก็ดูดดูดจากคลองด้านล่างมาช่วยอยู่นะครับเนี่ยแต่ทีนี้มันมันซึมเร็วครับคะนาเมื่อวานเราเลยเอารถมาย่ำ นี่ครับยอดยอดจะเหลืองๆตอนแรกผมนึกว่าเป็นเพี้ยไฟ ผมก็งงเอ๊ะทำไมเพี้ยไฟมัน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 เป็นไม่หมดทั้งแปลง มันเป็นแค่บางบิ้งไอ้บิ้งไหนที่น้ำน้อยๆแล้วฟาง ฟางหมักไม่เต็มที่นี่ เจอแดดร้อนๆเข้าเกิดแก๊สเลยครับ แก๊สฟางเน่าครับ ข้าวเมา ข้าวเมาแก๊ส นี่กำลังเปิดน้ำเปิดน้ำมาช่วยอยู่เดี๋ยวพอหว่านปุ๋ย ทีมงานหว่านปุ๋ยปุ๊บเราก็จะปิด จะไม่ให้มันไหลนะครับ อันนี้เป็นข้าว พวงเบอร์ยี่สิบเขาบอกทำแล้วได้เยอะใกล้ไร่ละเกวียนเราก็เลย เอามั่งนะครับ เราจะเปลี่ยนเปลี่ยนข้าวทำไปเรื่อยๆแต่ถ้าเกิดทำข้าวซ้ำๆนี่เราจะไม่ได้ จะไม่ได้ทำคลิปนะครับ แต่แปลงนี้นี่น้ำอ่าบิ่งนี้ครับบิ่งนี้ บิ่งนี้น้ำมี ตลอด ข้าวก็เลยค่อนข้างไม่ไม่ ไม่เหลืองนะครับไม่เหลืองเลย แต่เมื่อกี้มีด้านบน ด้านบนของของบิ่งนี้นี่แหละนะตรงแถวๆที่ปลายนิ้วผมนะครับอันนั้น อันนั้นดินโผล่ข้าวข้าวจะเหลืองเหมือนกันครับ จะเหลืองเจอฟาง เจอแก๊สฟางเหมือนกัน แต่ที่หนักเลยคือนี่แหละ บิ่ง แปลงนี้เลยบิ่งนี้เลย ที่หนักนะครับ เพราะว่า น้ำมันท่วมไม่ถึงเนาะแล้วมันคงเป็นแก๊สขึ้นมาแบบเต็มๆอ่ะ ตรงนี้ ถ้าอย่างมีน้ำขังท่วมก็จะไม่ไม่เป็น นี่เดี๋ยวผมพาไปดูตรงนู้นเห็นชัดเลยตรงนู้นอ่ะ นี่มาดู ดูตรงนี้เลยครับ ลักษณะคล้ายๆเหมือนเป็นเพี้ยไฟแต่ผมก็ดูเอ๊ะทำไมมันเป็นตรงจุดที่แห้งๆที่ไหนได้ เขาบอกเมาแก๊ส เป็นข้าวเมาแก๊สนะครับ เมาแก๊สฟาง เนี่ยจะเหลืองๆเขาบอกเดี๋ยวก็ตาย เดี๋ยวมันก็ตายยืนต้นตาย แต่ไม่เป็นไรเราหว่าน เราหว่านไว้ก่อนก่อนที่จะหว่านนาแปลงนี้นะครับหว่านเตรียมไว้ซ่อมแล้ว หว่านก้า เดี๋ยวเราก็เอามาซ่อมนะครับ เพราะปกติผมก็เคยหมักฟางแล้วมันไม่เป็นเนี่ย พอดีช่วงนี้ร้อนจัด และนาแปลงนี้ผมเพิ่งทำครั้งที่สองเนาะ น้ำมันลงมาไม่ทันไกลมาก นู่นนะครับ สมมติเราอยู่นู่นเลยครับ ติดถนนเลย ก็จะมาถึงตรงนี้เป็นกิโลซะมั้งนะครับน้ำมันเลยมาช้าไงครับตรงนี้ เมื่อรอบที่แล้วที่เราทำ ห้าเจ็ดไปตรงนี้นี่ข้าวดิดข้าวเด้งเพียบเลยครับตรงเนี้ย เลยให้น้ามาตัดไปให้งัว นะครับแปลงเนี้ย แล้วฟางเยอะมากมันเป็นฟางข้าวดีด อ๋อนี่ผมลืมบอกเนาะอายุข้าวหว่านปุ๋ยครั้งแรกครับอันเนี้ย หว่านปุ๋ยครั้งแรกอายุข้าวผมหว่านเมื่อประมาณปลายเดือนที่แล้ว วันนี้ก็สิบแปดมั้งเนี่ยสิบแปด สิบแปดเมษา ก็อายุข้าวก็ประมาณยี่สิบวันนะครับสิบเก้าวันยี่สิบวัน ตีถ้าอายุข้าวยี่สิบวันหว่านข้าวรอบแรกหว่านปุ๋ยรอบแรกนะครับ เห็นเห็นข้าวมันไม่ค่อยงามผมก็เลยใช้ ยูเรียล้วนมาเลย เพราะปกติที่ผมเคยทำแปลงอื่นๆที่ที่ผ่านมาที่เคยทำ YouTube อะเนาะ ที่เคยทำคลิปอันนั้นจะใช้ สิบหก ยี่สิบ ศูนย์มั่ง ล้วนๆมั่งแล้วก็มาผสมยูเรียมั่งอะไรเงี้ยครับ แต่นี้ผมเห็นข้าวมันเมาฟาง เลยใช้ยูเรียล้วนกระตุ้นเลย เดี๋ยวก็มาดูผลกันอีกทีว่าจะเป็นยังไงนะครับ เพราะว่าข้าวค่อนข้าง ค่อนข้างบางเลยละ ตอนแรก ผมหว่านไร่ละสาม สามถังกว่านะครับเนี่ย สามจุดสามถัง ตอนแรกจะหว่านสาม พอดีแช่ข้าวผิดนะครับแช่เยอะไปหน่อย แช่ไปสามถังกว่า แต่สุดท้ายก็ เจอแก๊สฟางเน่ามั่งอะไรมั่ง มันก็ขึ้นบางเหมือนเดิม เดี๋ยวเราก็จะมาอัปเดตให้ดูกันอีกทีว่า ว่ามันเป็นยังไงนะครับหลังจากหว่านปุ๋ยไปสัก เดี๋ยวตอนตอนมาฉีด เดี๋ยวตอนมาฉีดไอ้ฮอร์โมน ฉีดยาหนอนหลังหว่านปุ๋ยไปสักห้าวันเดี๋ยวผมมาอัปเดตให้ดูอีกทีว่าข้าวที่มัน ที่มันเมาฟางนี่มันจะฟื้นไหม อันนี้ให้พามาดู ดูแปลงนี้อย่างเดียวเลย แปลงข้าวเมาฟาง ไม่ใช่เพียไฟ ครับ นี่ก็แค่นี้ก่อนนะครับเป็นกอหอมพวงเบอร์ยี่สิบอายุข้าวยี่สิบวัน หว่านปุ๋ยรอบแรก ยูเรียล้วนนะครับสี่สิบหกศูนย์ศูนย์ หว่านห้าลูกพอครับ เพราะว่าปุ๋ยแพง ลูกละ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ เอาถูกสุดละ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ หว่านห้าลูกเดี๋ยวมาดูผลกันอีกทีครับห้าวัน วันนี้สวัสดีครับ